และแล้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อก็คว้าตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่14ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญวิบากกรรมจากกรณีที่มีชื่อลูกน้องปรากฏเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งก็ต้องมาติดตามว่ารัฐบาลเศรษฐาและบิ๊กต่อจะปราบปรามหรือกวาดล้างขบวนการได้มากน้อยเพียงใด นายพงษ์ธรจันทรัศมีผู้จัดการศูนย์ข้อมูลนโยบายสาธารณะและการลดปัญหาจากการพนันมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติบอกกับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ว่าในยุคสมัยนี้คนไม่ดีเข้ามาเปิดธุรกิจสีเทากันเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังเป็นเครือข่ายพนันที่เชื่อมโยงอำนาจรัฐที่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องดังข่าวที่เคยเกิดขึ้นนับหลายครั้งว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีเอี่ยวหลายคดีดังส่งผลให้เป็นปัญหาร้ายแรงที่จัดการได้ยากสืบเนื่องมาตั้งแต่หลายปีก่อนที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยประกอบกับมีโฆษณาเชิญชวนล่อตาล่อใจในหลากหลายช่องทางจึงทำให้คนเข้าถึงเว็บพนันออนไลน์ได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีความอยากรู้อยากลองตามวัยอายุดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะให้เยาวชนรู้เท่าทันพิษพนันว่าโอกาสแพ้มีมากกว่าชนะอีกทั้งยังพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงการปกป้องเด็กอีกด้วย ซึ่งการที่คนเสพติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วจะทำให้สมองมีการเปลี่ยนแปลงไปจากที่แรกๆเพียงแค่อยากทดลองอยากเอาชนะจนแปรเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ขอแค่ให้ได้เล่นพนันเพราะถ้าหากไม่ได้เล่นก็จะทำให้มีอาการฉุนเฉียวรุนแรงได้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเกิดอาชญากรรมตามมาเพราะหากลองย้อนกลับไปดูแต่ละคดีที่เกิดขึ้นแล้วส่วนมากมักจะเกี่ยวข้องกับการพนันทั้งสิ้นอีกทั้งยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคจิตเวชอื่นๆร่วมด้วย ดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ตำรวจและรัฐบาลต้องร่วมกันปราบปรามปัญหาเรื่องการพนันอย่างจริงจังโดยต้องถกเถียงกันให้ชัดเจนว่า จะมีแนวทางอย่างไรไม่ให้ประชาชนเข้าถึงง่ายซึ่งถึงแม้ว่าเว็บไซต์พนันผิดกฎหมายจะอยู่ที่ต่างประเทศก็ตามแต่ถ้าหากเราไล่กดบล็อกอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าจำนวนเว็บไซต์จะลดลงตามลำดับรวมถึงต้องปรับปรุงกฎหมายควบคุมการพนันได้แล้วหรือไม่เพราะบทลงโทษไม่ร้ายแรงเท่าที่ควรทำให้คนไม่เกรงกลัวรวมถึงต้องส่งเสริมให้เด็กมีกิจกรรมทำเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้หมกมุ่นกับแหล่งพนันนอกจากนี้หากรัฐบาลอยากหารายได้จากการพนันที่ค่อนข้างมีเงินสะพัดสูงเหมือนกับคาสิโนต่างประเทศนั้นก็ต้องมีการพิจารณาและมีมาตรการที่เข้มแข็งรองรับ ขณะที่ล่าสุดสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมได้บอกกับสื่อถึงกรณีพนันออนไลน์ว่าตนมองอีกมุมหนึ่งโดยเรื่องการพนันนั้นการชนไก่ชนวัวมีกฎหมายรองรับแต่การพนันอื่นเช่นการพนันฟุตบอลรัฐและประชาชนไม่ได้ภาษีแต่หากเอามาเสียภาษีเหมือนการพนันอื่นที่สามารถขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยได้จะถือเป็นเรื่องดีซึ่งตนได้ให้คณะกรรมการปยป.นำมาพูดคุยหาทางออกก่อนจะนำมาเสนอกับภาครัฐซึ่งจะเป็นประโยชน์เพราะเงินจากการพนันออนไลน์มีจำนวนมากหากเอาช่วยคนพิการผู้สูงอายุเด็กด้อยโอกาสจะทำให้เกิดประโยชน์มากมาย ทั้งนี้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาได้มีผลวิจัยออกมาจากผลสำรวจคนอายุ 15-25 ปีต้นปี 2566 พบว่าเล่นพนันออนไลน์เกือบ 3 ล้านคนมากกว่าครึ่งเล่นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ส่วนใหญ่เคยเห็นโฆษณาและถูกชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ 44% เห็นแล้วอยากลองลองเข้าไปดูลองเข้าไปเล่นและ 1% แชร์ข้อความโฆษณาไปยังสาธารณะจนก่อให้เว็บพนันออนไลน์ขยายเป็นวงกว้าง อย่างไรก็ตามนายพงษ์ธรจันทรศมีก็ได้ย้ำปิดท้ายว่านี่คงเป็นความท้าทายที่จะส่งผลไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อในเรื่องการจัดการส่วยจากบ่อนพนันและรางวัลนำจับการพนันผิดกฎหมายอย่างจริงจังเสียที